สุขสบายดีจ้า สบายดีเอฟซีทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า สบายดีตอนเที่ยงนะคะ ปี้งหมู ป้าเม้าเฮ็ดเมนูปี้งหมู ตอนเที่ยงเที่ยง อยู่ไฮ่อยู่นา วิถีชีวิตบ้านๆ บ้านนอกคอกนา บ้านบ้านโบฮานโบฮาน ดังฟืน ไม้หีบกับไม้ไผ่อยู่ในกอ ไม้ไผ่ป่าอยู่ในกอ กำลังปิ้งย่างอยู่นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณนำเอฟซีทุกท่านทุกคนเด้อ ที่ติดตามเข้าเบิ่งเข้าชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ ขอบใจทีมงานที่มามัดข้าววันนี้ มีป้านวล มีพ่อน้องเนตร แล้วก็บ่าวกัปตัน ป้าดำนะ กำลังมัดอยู่ กำลังมัดข้าวอยู่ ยังบ่พากันขึ้นได้ ทางนี้ก็เฮ็ดกิน ทางนั้นก็มัดข้าวอึกกระทึกอยู่ มัดบ่ไปบ่มาว่าซั่น จักสิได้ส่ำใด ป้านวลจะสิเป็นลม หงุดหงิดว่าซั่น มันหลาย หลายหยัง หลายเฟือง
เฮาก็เคยมัดเนาะ ธรรมดาเด้
ป้าเม้าเอ้ย ว่าซั่น สมัยอันอิหยังวะ รุ่นนี้นะ บ่แม่นสะใภ้แล้ว ว่าซั่น รุ่นนี้นะ ป้านวล ต้องไปเป็นย่าเขาแล้ว <laughs> รุ่นนี้ต้องไปเป็นย่าได้ เอฟซีว่า บ่แม่นสะใภ้ว่าซั่น <coughs> แม่นความเพิ่นอยู่ได้เนาะ ป้านวลเนาะ เว้าใหม่ เว้าใหม่ เปลี่ยนคำเว้าก็เด้อ ไผบ่สนใจอยากได้ไปเป็นย่าแหน่บ่ บ่สนใจอยากได้ไปเป็นแม่เฒ่าแม่ยายแหน่บ่ ติดต่อมาเด้อ ป้าเม้าคือกัน กำลังต้องการตอนนี้ ต้องการคนมัดข้าว สมัครมาได้ด่วนๆ จั่งได้แล้วนานี่ ปิดจ็อบได้นี่ <coughs> บ่าวกับก็มาแล้วพี่น้อง บ่าวกับมาแล้ว ป้าเม้าเว้าในซ่องยูทูบว่ามาไวเด้อหลานชาย จังได๋เอาผัวได้นี่ว่าบ่มามัดจักเทื่อนี่ มาแล้วบาดนี้เซาคิดแล้วเด้ <laughs> เห็นหลานชายมาละ เซาคิดอีกแล้วบาดนี้ มีผู้มัดแล้วพี่น้อง มีผู้มัดแล้ว ป้านวลว่ามันสั่นแฮงบ่เอื้อย เจ้าจั่งหงุดหงิดนะ โอ้ เคย ของเขามันตายคืน มันขี้ร้ายเนาะ เขามันบัดตาย โอ้ย หอมปี้งหมู เบิ่งไป จักได้มันสิไหม้เนาะ น่ากินจังเลยเนี่ย น่ากินจังเลย ปิ้งแบบโบฮานโบฮาน อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วล่ะ เหลืองแอมแต้ม
ลองกินเป็ดเบิ่งมื้อคืนจัก
มา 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 พี่น้องมา ได้เวลากินข้าวแล้วจ้า
เอากินซิมๆ นะ กินไว้หลาย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ซื้อนำแม่เอาละสาว
กินข้าวนำผู้สาวเด้อ
ผู้สาวเหลือหน่อย
สบายดี
กินข้าวนำย่าเด้อ
สองห่อ
อย่าพากิน พวกกินทางไม้ อย่ามาหากิน
โอ้ย กินแต่อยู่ฮ้านพุ้น
เป็นได๋ตำบักหุ่ง
ก็ว่าแซ่บเด้
กินเบิดสี่หม้อ
แซ่บๆ
พี่น้องกินข้าว
สบายดี
ป้าดำน่ะปากแดงได้ มาเข้าทีมผู้สาวก็ได้ ลาวปรับ <laughs> ครับ ลาวปรับสภาพได้ได้ ลาวฮู้ว่าป้าเม้ากับป้านวลเป็นสาว ลาวก็ทาลิปมาโลด <laughs> เฮายังสู้ลาวบ่ได้ซ้ำบาดนี้ สู้ป้าดำบ่ได้แหละ ปากบ่แดงคือป้าดำแหละ
จะว่าข่อยปากบ่แดงเด้อ ข่อยก็ปากแดง
แดงนะ แดงขมากนะ
โอ้ แซ่บเนาะ อาหาร
สุดยอดบ่หำ สุดยอดบ่ ยิ้มย้วยละ หลานชายข่อยหล่อเด้ หลานชายข่อย มือหั้นนะอุนุอยู่
บัดหามาเห็นขาวผู้สาวนะ
มือผู้ชายบัดอุนุ
ป้าดำ
ตากแดด ผู้ชายมันเล่น มันสิสนตากแดดตากใน ได้ใส่หมวกใส่หมวก แถวหน้าเลย
ตั้งผิวมันเข้มกับปานนั้น
ของผิวมันอยาก
ผิวเข้มแต่น้อย น้องน้ำผิวอันน่ะ น้องเนตรก็เข้ม
มันใหญ่มันก็
น้องน้ำน่ะขาว มีแต่แล่นว่าว โอ้ย
ปัญญาอื่นๆอยู่วะ
มือกับอุนุมือก็ได้แนวแม่ คือมือนางจ๋า หน้ากับแม่นะ เออ ลูกชายนะ
อ๋อ
เออ หน้าคือแม่ น้องเนตรน่ะคือพ่อ <laughs> น้องน้ำน่ะบ่คือไผ <laughs> กับต้นหอมน่ะ เดี๋ยวลูกกกกับลูกอันกลาง ลูกอันนี้แปลว่าคือพ่อคือแม่
ต้นหอมอยู่นำแม่ใหญ่บ่ กับหมอนะ
ก็บัตรหนึ่ง
เอาหลานสองคนเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อ ป้าเม้าก็สิเข้ากินแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เกลี้ยงอำหับ แซ่บนัว เหลือแต่จาน
นี่แหละ
ตำบักหุ่งก็เบิด เต็มจานจูนพูน
เกลี้ยงนะ
ปิ้งก็เบิด
เกลี้ยงอุลูด
แซ่บแฮง
โลหนึ่งบ่เฮ้ยนี่
โลหนึ่ง
อุลูดบ่เฮ้ย
อุลูด
เออ
เบิด เก็บเลยไปได้
สี
เลือกตัวใดมัน จ้อยมันขี้ลายกะถิ่มแน่ไปแล้ว มันเหลือง
มันบ่เห็นแหละ มันบ่เห็นแหละ
มันขี้ลาย ถิ่มเนาะ ให้มันสิพากันเน่า แซ่บนัวว่ะท่าน
ให้คะแนนป้าเม้าไหมฮาม
ให้คะแนนจะได้ทำเห็ดกินนี่
ปอก 10 แต่ว่า 10 ปรับ แต่ว่า
ปรับหมัก 10
เออ ปรับหมัก 10 แต่ว่า
เดี๋ยวปรับหมัก 10 ว่า
ปรับหมัก 10 เพิ่น
เอานั่นเด้อว่า
ปรับหมัก 10 โลด
ให้คะแนนป้า 10 บ่ กับข้าวแซ่บหลาย หมูกิโลหนึ่ง กับตำบักหุ่งจานหนึ่ง สวดจุโก้ ไอ้เฮิรนไปซอยอ้ายบ่มื้อนี้
ยังบ่แล้วเด้
หน้าของแข้งบ่
สลาม ไปซอยสลาม
ขอบคุณครับ
เสียงหย่ำ เสียงหย่ำ เสียงหย่ำเด้อค่ะ หย่ำผักกาด
ขั่ว ขั่วบ่ ไข่ตีมึงใส่ชุบไว้นี่
ชุบแล้ว บ่สิแซ่บ จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบอกขอบใจผู้ที่เขาเบิ่งเขาชม ขอบใจผู้สนับสนุน
แต่นี่ปะนวล ข่อยก็สิกินคือกันแหละ ข่อยก็เดียวนี่นะ
กินข้าวแล้วสิดบกาแฟ
เกี่ยวแล้ว แล้วให้มีน้ำนะ
แม่นลืมบ่เฮ้ย
โอ้ย หาตัว
ลืมแล้วได้ มันบ่แล้วให้นี่
เออ ไปเกี่ยวให้เด้อ ว่าสิมัดลวดเดียว
มัดแล้วนะ เกี่ยวละ มัดหลังก็ได้ฮัม
ขอบ่
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โชคดี โชคดี บ๊ายบาย